เกิดน้ำท่วมใหญ่ดินโคลนถล่มที่เอกวาดอร์ดับแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสอง ศพ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติที่เอกวาดอร์ทำให้สูญเสียผู้คนมากมายในเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ได้เกิดเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่และก็มีดินโคลนถล่มที่เมืองหลวงของเอกวาดอร์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสอง ศพขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเร่งค้นหาผู้สูญหายอีกจำนวนมาก เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าเกิดเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่และมีดินโคลนถล่มบริเวณเชิงเขารอบภูเขาไฟพิชินชาในกรุงกิโตเมืองหลวงของเอกวาดอร์หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสอง ศพมีผู้บาดเจ็บกว่า สี่สิบเจ็ด ราย นายซานติอาโก เกอเดรัสนายกเทศมนตรีกรุงกิโตเปิดเผยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเร่งค้นหาผู้สูญหายอีกประมาณ ยี่สิบ รายที่คาดว่าติดอยู่ใต้ซากบ้านเรือนและถนนที่ถูกโคลนถล่มทับขณะเดียวกันเกิดปัญหาไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างทางการกำลังเร่งแก้ไข โดยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติครั้งนี้ได้รับการอพยพไปยังศูนย์พักพิงฉุกเฉิน แปด แห่งที่ทางการจัดเตรียมไว้ให้แล้ว ทางการเอกวาดอร์ระบุว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีฝนตกหนักปริมาณวัดได้กว่า เจ็ดสิบห้า ลิตรต่อตารางเมตรในเขตลากาสกาจากที่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนว่าจะมีฝนตกปริมาณเพียง สอง ลิตรต่อตารางเมตร ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากไทยรัฐออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นเหตุภัยพิบัติธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่เอกวาดอร์ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับเมืองหลวงและสูญเสียผู้คนไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ